สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาเจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ วิธีชงกาแฟโบราณ นะครับ หลังจากที่ว่าคลิปที่แล้ว ลุงหม่องก็ได้แนะนำการต้ม น้ำกาแฟ เก็บไว้เป็นวัตถุดิบในการชงกาแฟโบราณไปแล้วนะครับ ซึ่งก็หวังว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมก็คงได้เห็นได้ชม กรรมวิธีที่การที่ว่าเราต้มกาแฟโบราณ เก็บไว้เป็นวัตถุดิบ ไปแล้ว แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัตินำไปใช้ทำได้จริงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ลุงหม่องก็จะมาสอน การชงกาแฟโบราณนะครับ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูว่าจะมีวิธีชงยังไงนะครับ ซึ่งกาแฟโบราณ ก็เป็นที่ทราบๆกันอยู่ว่า คำว่าโบราณนะครับ คือสมัยก่อนมันไม่มีอะไรก็มีแต่ ไม่มีครีมเทียมไม่มีนมข้นจืดส่วนผสมเครื่องปรุงที่ทำให้มันเข้มข้น ขึ้นมาเหมือนทุกวันนี้นะครับ เหมือนสมัยปัจจุบันนี้ โบราณจริงๆเขาก็มีแต่ว่ามีแต่น้ำกาแฟ กับ น้ำตาลทรายแล้วก็นมข้นหวานแค่นั้นแหละครับ นั่นคือ กาแฟโบราณจริงๆ แต่วันนี้ลุงหม่องจะมาสอน ทำสองสูตรนะครับ สูตรโบราณจริงๆ กับสูตรที่ว่า ทำให้ถูกปากคนสมัยใหม่ แต่อยากกินของโบราณโบราณนะครับ ซึ่งกรรมวิธีจะชงยังไงให้กาแฟโบราณของเราอร่อย เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า มาดูลุงหม่องเลยครับ ลุงหม่องจะทำให้ดูว่าจะมีวิธีทำยังไง เช่นเดิมนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงครับ แต่ลุงหม่อง ขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆท่านผู้ชมก่อนนะครับ ว่าการชงกาแฟโบราณนี้มันจะมีอยู่ สองวิธีนะครับ คือการชงกาแฟโบราณแท้ๆนะครับ แบบดั้งเดิมจริงๆ กาแฟโบราณก็จะมีแต่น้ำกาแฟ น้ำตาลทรายแล้วก็นมข้นหวาน นะครับ บางที่เขาก็ราดนม ข้นจืด แต่บางที่เขาก็ไม่ราดนมข้นจืดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็โบราณจริงๆก็คือมีแค่น้ำกาแฟ น้ำตาลทรายนมข้นหวาน แค่นั้นเองนะครับ นี่คือโบราณจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ มันจะเป็นกาแฟโบราณประยุกต์ให้เข้ากับคนรุ่นใหม่นะครับ ก็จะมีผสมครีมเทียมเข้ามา แล้วก็นมข้นจืดราดข้างบนนะครับ ให้หวานมันเข้มข้น อันนี้เป็นกาแฟโบราณที่ว่าประยุกต์ ให้ถูกปากกับคนรุ่นใหม่นะครับ วันนี้ลุงหม่องจะมาแนะนำ การชงกาแฟโบราณ 2 วิธีที่ลุงหม่องบอกนี่นะครับ เป็นกาแฟโบราณ แบบดั้งเดิม กับกาแฟโบราณประยุกต์ นะครับให้เข้ากับ ปากให้ถูกปากคนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่าชื่อว่ากาแฟโบราณ นะครับ อย่างมองบอกอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชง อันนี้เป็นกาแฟโบราณ จริงๆนะครับ นี่เป็นแก้วนี้จะเป็นลุงหม่องจะสอนชงกาแฟโบราณจริงๆอันดับแรก เราก็จะมาเติมน้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเทน้ำกาแฟลงไป ครับ เทน้ำกาแฟลงไป ครับ ให้เกือบเต็มแก้วนี่แหละครับนี่ ให้เกือบเต็มแก้ว นะครับ เหลือไว้นิ้วหนึ่งข้อนิ้วหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตามปริมาตรก็จะประมาณ150 ml นะครับ หลังจากเราใส่น้ำตาลใส่น้ำกาแฟโบราณลงไปแล้วทีนี้เราก็จะมาเติมนมข้นหวาน ครับ4ช้อนชา1 2 3 4นะครับแล้วมันก็จะได้กาแฟเต็มแก้วพอดี จากนั้นเราก็มาคน คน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  ครับน้ำตาลทรายกับนมข้นหวาน ให้เข้ากัน อันนี้เป็นวิธีแรก นะครับเราก็จะได้กาแฟโบราณจริงๆนะครับโดยมีส่วนผสมแค่3อย่างคือ1น้ำกาแฟที่เราต้มไว้กรองใส่กาไว้นะครับ อันดับที่2ก็คือ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมอันดับที่3คือนมข้น4ช้อนชาอันนี้ เป็นกาแฟโบราณจริงๆนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับลุงหม่องจะมาแนะนำ ชงกาแฟโบราณแบบสมัยใหม่แบบถูกปากคนรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คืออันดับแรก เราก็จะมาใส่ครีมเทียม1ช้อนโต๊ะพูนนะครับใส่เข้าไป อันดับ2น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ครับ จากนั้น เราก็จะมาใส่น้ำกาแฟ ที่ต้มไว้แล้วในคลิปอย่างที่ลุงหม่องสอนคลิปก่อนเราต้มน้ำกาแฟโบราณเสร็จแล้วเราก็มากรองใส่กานี่เก็บไว้อุ่นไว้ตลอดนะครับเวลาเราจะมาชงมันก็ร้อน ก็จะได้ชงง่ายนะครับแล้วเสร็จแล้วจากนั้นก็เทน้ำชาน้ำกาแฟที่นี่ลงไป ครับ ให้ได้เต็มเกือบเต็มแก้วเหลือหนึ่งข้อนิ้วนะฮะเหมือนลุงหม่องสอนไว้นะครับจากนั้นเราก็ชงส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากัน อันนี้เป็นสูตรที่2นะครับสูตรสำหรับกาแฟโบราณสำหรับคนรุ่นใหม่ ก็จะมี ครีมเทียม1ช้อนโต๊ะพูนน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เทน้ำชากาแฟโบราณที่เราต้มไว้เนี่ยใส่ลงไป ครับคนให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะมาเติมนมข้นหวาน ครับเช่นเดิม4ช้อนชา1 2 3 4ครับ มันก็จะได้เต็มแก้วพอดีนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาคนส่วนผสมทั้งหมด ครีมเทียมน้ำตาลทรายแล้วก็นมข้นหวานให้เข้ากันนะครับอันนี้เป็นสูตรที่2กาแฟโบราณสำหรับปากคนรุ่นใหม่นะครับส่วนแก้วนี้กาแฟโบราณจริงๆที่ลุงหม่องสอนไปก่อนหน้านี้นะครับจากนั้นเราก็มา เตรียมแก้ว ใส่น้ำแข็งแล้วก็ทีนี้เราก็เทกาแฟโบราณ สำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยเทลงไป ครับ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แล้วเราก็ราดนมข้นจืดท็อปลงไปข้างบน ครับ เราก็จะได้กาแฟโบราณ อีกสูตรหนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ที่หวานเข้มข้น แล้วก็ ใส่นมข้นจืดเข้าไปให้มันๆนะครับเข้มข้นหวานมันอันนี้ กาแฟโบราณสำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับคนถูกปากคนที่ว่ารุ่นใหม่ที่เขากินเข้มข้นหวานมันนะครับอันนี้ คือกาแฟโบราณนะครับมี2สูตรนะ มี2สูตรนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมอย่าสับสนนะเสร็จแล้วเราก็มาปิดฝา ครับจำให้ดีนะมันมี2สูตรนะครับโอเคนะ เป็นไงครับ วิธีชงกาแฟโบราณลุงหม่องก็ทำได้ ทำ กรรมวิธี การชง ให้เพื่อนๆ ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมไปแล้วนะครับ ก็อย่างลุงหม่องว่านะครับกาแฟโบราณมันก็ต้องโบราณสมชื่อนั่นแหละแต่มันก็มีวิธีชง2อย่างนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ลุงหม่องจะถามว่าที่ลูกค้าที่ร้านลุงหม่องจะถามว่าเอาโบราณแบบไหนโบราณจริงหรือว่าโบราณประยุกต์นะครับส่วนมากลูกค้าก็นิยม กาแฟโบราณประยุกต์นั่นแหละครับเพราะถูกปากกับคนรุ่นใหม่สมัยใหม่นะครับกินหวาน มันนะครับรสเข้มข้น นะครับ อย่างลุงหม่องบอกนะครับการต้มกาแฟโบราณ เราจะต้อง ต้มให้ได้น้ำกาแฟที่เข้มข้น เสร็จแล้วเราก็มา กรองใส่กาอุ่นไว้ตลอดนะครับ พอลูกค้ามาซื้อเราก็จะได้ชงให้ลูกค้า ได้เลย เพื่อนๆท่านผู้ชมที่เปิดร้านก็ต้องคอยดูนะครับ ว่ากาแฟที่เราใส่ ไม่ว่าเป็นชากาแฟที่เราใส่กาไว้นะครับ ต้องคอยเช็คดูว่ามันร้อนอยู่ตลอดหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์ครั้งหนึ่งมันคงอยู่ได้นานอยู่นะครับเหลือครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าหากว่า มันเย็นเริ่มเย็นลงแล้วแล้วก็ต้องคอยเปิดสวิตช์อุ่น ให้มันร้อนไว้ตลอดนะครับพอเวลาลูกค้ามาสั่งเราจะได้ มันจะได้ชงได้เลยจะได้ไม่ช้าครับ สำหรับในคลิปหน้าลุงหม่องจะมาแนะนำวิธีชงโอเลี้ยง นะครับ ซึ่งก็เป็น เมนูเครื่องดื่มยอดนิยม อีกอย่างหนึ่ง สมัยก่อนเป็นเครื่องดื่มดั้งเดิมของเราเลยนะครับ โอเลี้ยงเนี่ย คนไทยนิยมกันมาก ส่วนจะมีกรรมวิธีชงยังไงให้อร่อย ให้ติดใจลูกค้า ติดตามคลิปลุงหม่องนะครับ คลิปหน้าลุงหม่องจะมาสอน วิธีชงโอเลี้ยงครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ